สวัสดีค่ะ เราไปต่อที่ ราศี เมษธาตุไฟครึ่งเดือน แรก 1-15 เมษายน ปี 2566 ปีเถาะกระต่าย สุขสันต์วันคล้าย วันเกิด ของเพื่อนๆชาวราศีเมษธาตุไฟนะคะ วันสำคัญของชีวิตมี2วันค่ะ วันที่เรารู้ว่าเราเกิดนะคะ และวันที่2ก็คือวันที่เราค้นพบว่า ชีวิต เรา เกิดมาเพื่ออะไรนะคะค้นพบแล้ว สุขสงบ ก็อยู่ที่ตัวเราค่ะ กายใจแข็งแรงมีความสุขนะคะ และ ขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนค่ะ กับช่อง YouTube ค่ะที่เราเปิดร่วมกัน กายใจแข็งแรงเป็นกำลังใจกัน สม่ำเสมอค่ะ ราศีเมษธาตุไฟวางแผนกันค่ะ 1-15 เมษายน ดาวที่ย้ายมี2ดาวนะคะ มีดาวศุกร์ ศุกร์ในเรือนสุขการเงินค่ะ วันที่ 8 เมษายน และเป็นดาวศุกร์ ปัตตนิ หุ้นส่วนคู่ขาคนรักคู่ครองกันเข้ามีหุ้นส่วนร่วมนะมีความเข้มแข็ง สุขในเรือนสุขนะในเรือนตน วันที่ 8 เมษายนค่ะ และวันที่ 14 เมษายนก็มีดาวอาทิตย์ยศศักดิ์ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์ปุตตะ โครงการริเริ่มความสุขสนุกสนาน บุตรหลานบริวารคนอ่อนวัยกว่า การแต่งงานการเฉลิมฉลองนะคะ ดาวอาทิตย์ยศศักดิ์ย้าย 14 เมษายนมาทับลัคนานะคะ อาทิตย์ยศศักดิ์ มี คุณภาพที่แข็งแรงมากทับลัคนานี้ก็ ทำให้ชาวเมษ มีโอกาสได้ มีอะไรใหม่ๆนะคะ หน้าที่ยศศักดิ์นี้ก็ มีโอกาสได้เป็น ผู้นำนะคะ เริ่มเลยที่ชาว เมษ อาทิตย์รับทับลัคนานะคะ 14 เมษายน พบกับดาวราหู ที่จะย้ายก็เดือนตุลาคมปีนี้แหละค่ะ อาทิตย์ยศศักดิ์ปุตตะบุตรหลานบริวารคนอ่อนวัยโครงการนะการเฉลิมฉลอง นะอาทิตย์ยศศักดิ์ ก็ได้เลื่อนตำแหน่งหน้าที่การงานที่สดใสนะคะ อาทิตย์พบกับดาว ราหูนะ ราหูนี่ก็ลาภะ ซึ่ง มีความมั่นคงจากพันธุสัญญาผูกพันลดหลักทรัพย์บ้านดินจากดาวจันทร์ ดาวจันทร์ก็คือการ งานบริการการยินดี จันทร์บริการนิ่มนวล จันทร์อยู่ในเรือน ดาวเสาร์นี้มี พละกำลังที่อ่อนแรงนะคะ แต่ก็ยังได้ มีการงานที่เข้มแข็ง2 ปีครึ่งเลยค่ะตั้งแต่1 เมษายนตั้งแต่1 มีนาคมยาวไป2 ปีครึ่ง เสาร์มีคุณภาพดีมากเข้มแข็งแกร่งงานอาชีพ เสาร์ งานหนักเหน็ดเหนื่อยนะคะ งานใหญ่ได้ลาภจากราหู คู่มิตร อันนี้มีหลักแหล่ง ที่ทำมาอาชีพนะคะ งานบริการค่ะ เสาในเรือนราหูลาภะนะลาภนั้นก็มาทับตัวนะคะได้ลาภจาก การงาน ความมั่นคง กับอาชีพแล้ว ราหูทายมัวเมาลุ่มหลงทายราหู นี่ก็ ถ้าเป็น งาน ลาภผลได้จากงานการแสดง ราหูพบกับดาว อาทิตย์นะคะ ก็มีโครงการ เข้าไปเกี่ยวข้องกับ มายาการแสดงหาลาภผล ลุ่มหลงมัวเมาทายราหูนะคะ งานอาชีพนี้ เกิดความมั่นคงแล้วก็จะได้เริ่ม ลงทุน ทำ มีโอกาสได้ เป็นหัวหน้างานเป็นผู้นำนะคะ อาทิตย์กับพุธดาวคู่มิตรกันนะ ดาวพุธนี้อยู่มาตั้งแต่30 มีนาคมแล้วต่อไป ถึง 1 เดือนเต็ม อาทิตย์กับดาวพุธพุธก็คือสัจจะการงานการสังคมที่ตนเองเข้าไปเกี่ยวข้อง การงานการสังคมนะการศึกษา การเรียนรู้การเดินทางติดต่อค้าขายค่ะอังคารในเรือนพุธ คิดเจรจาติดต่อค้าขาย ตนเองค่ะ การยกย้ายการเดินทางการเปลี่ยนแปลงนะฮะ เลือดลมขยันค่ะก็ได้ติดต่อกับการงานการสังคม ดาวพุธสัจจะแล้วก็ดาวพุธอริหายเจ็บป่วยไข้ค่ะ อุปสรรคปัญหา ก็ห่างไกลไปนะเพราะว่าตนเอง ได้รับ การสนับสนุน จากผู้ใหญ่ กับการงานการสังคมนะคะกระตุ้นให้ตนเองได้หาย จะป่วยไข้แล้วค่ะมุ่งไปที่ หาการเงินรายได้มีหุ้นส่วนมีคนรัก สุขในเรือนสุขมีดาวมฤตยูนี่ก็มีเกณฑ์ได้พบ คู่ ดวงของคนที่ เป็นดวงของพ่อม่ายแม่ม่ายหรือเป็นคน ที่ เข้ามาเกี่ยวข้องกับ การเงินผลประโยชน์รายได้ ได้พบคู่ ร่ำรวยมั่งคั่งค่ะ ลาภะนะคะ ลาภการเสี่ยงโชคอะนะลาภฟลุกค่ะ เสาในเรือนราหู คู่มิตรค่ะ อันนี้ก็ การงานมั่นคงดีแล้วถ้าจะหาลาภผลฟลุก ทายโมเมาราหูราหูทับลัคนาการพนันขันต่อ พบกับดาว อาทิตย์ก็ได้ลุ้นนะคะ ราหูดาวพุธ เกี่ยวข้องกับ ตัวเลข กับการเดินทาง การเดินทางด้วยรถราเครื่องบินดูตัวเลขที่เราเดินทางไปค่ะ มีโอกาส ได้ เสี่ยงโชคได้ลองได้ลุ้น ตัวเองโอกาส ได้ประสบความสำเร็จ กับการลงทุนการค้าค่ะ โชคดีนะคะ